สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Joker Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี ตั้งค่าเพื่อให้มือถือเราไม่ร้อน แบตไม่ลดเร็วนะครับ มือถือเราเวลาเราเล่นมันจะลื่นขึ้นนะครับ มาชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ มาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แตะเข้าไป มาที่ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็มาที่ หมายเลขรุ่นนะครับ เราก็แตะทีๆประมาณ หกเจ็ด ครั้ง มันจะขึ้น รหัส ปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์เรานะครับ เราก็ใส่รหัสเราไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ข้อเสียของมันคือแอปต่างๆในมือถือเรามันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ ผมจะสอนวิธีตั้งค่าให้มันแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ กดย้อนกลับออกมา มาที่ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าขีดจำกัดกระบวนการ พื้นหลังนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมามันจะอยู่ล่างๆนะครับ เมื่อเราเจอแล้ว เราก็แตะเข้าไปนะครับ เราก็แตะเลือกเอาเลยนะครับว่า เราอยากให้มันแจ้งเตือนมีอะไรบ้างมี Messenger มี ไลน์ มี Facebook ที่หลักๆเราก็แตะเอาเลย แล้วแต่เราเลือกเราจะเลือกเอา มากที่สุด สี่ กระบวนการก็ได้นะครับ เราก็แตะมาเลย ก็จบไปแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ